ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ มามีกับน้องเอลซ่านะคะ เรามาซื้อของที่ที่ไหนคะ
Sainsbury's.
Sainsbury's น้องเอลซ่าได้อะไรบ้างคะเนี่ย
We've got first
Wafer
Looker, Wafer.
Locker แล้วก็เราเดินมาเราสะดุดตากับสิ่งนี้มากนะคะ นี่เลย กาแฟจ้า เนสกาแฟอาเซรานะคะ ดิฉันชอบมากนะคะ มีโน้ต โน้ตที่ติดกระป๋อง เดี๋ยวอ่านก่อน อ่านก่อน Get up and go อ่าเอลซ่าอ่าน
Get up and go. You are amazing.
อ่าฮะ you are amazing
Make things happen.
อือฮึ
It's not
It's now or never
never.
อ่าวิดีอ่ะข้อความดีนี่
And oh,
หยุด
let me.
เราหยุดหยุดอ่านเพราะว่าข้อความดีมากนะคะ แล้วมีอะไรอีก
It's dreams come true.
อ้าว นี่นี่นี่ อ้าว
Go for it.
dream come true go for it แล้วก็ make things happen never stop dreaming believe you can
Never give up. You got.
you are you have got this ใช่ไหม never give up อะไรอีกคะ
Yeah. Hmm, let's see.
achieve เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านตรงนี้กัน achieving start with b b b อะไรลูก
B E
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
B L V.
believing เหรอ
Yeah, believing.
อ่า achieving start with believing เฮ้ย ดีอ่ะ ไอเดียดีมากอ่ะ
And that's what you have to do.
อุ้ย อือฮึโอ้ย good good ดีงามพระรามพระรามห้ามากค่ะคุณ นี่เลยค่ะ เฮ้ย มันดีอ่ะ นี่กระป๋องกาแฟนะคะ แต่มันคือข้อความที่ดีมาก ตื่นเช้ามา เฮ้ย กินกาแฟแล้ว
Oh yeah.
ฮึบนะคะ
Uh, uh,
นี่เลย
uh.
แล้วมีข้อความแบบว่า ปลุกตัวเองนะคะ ปลุกพลังตัวเองมากนะคะ Dream come true go for it เฮ้ย มันเลิศค่ะ มันเลิศมาก
Mommy.
และนี่นะคะก็จะเป็นขนมในช่วงคริสต์มาสค่ะ ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ เป็นฟรุตเค้กแล้วมีใส่แบบ ginger มี nut อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก จะบอกว่าอันนี้มันเป็นคริสต์มาสพุดดิ้งนะคะ เป็นขนมในช่วงในช่วงคริสต์มาสนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ มีตรงนี้อีกจ้า เยอะมากอ่ะยังไม่หมดจ้ะ มาต่อกันอีก เต็ม shelf เลยนะคะ นี่สำหรับคริสต์มาสเลยนะคะ ขนมคริสต์มาส อันนี้จะเป็น mince pie นะคะ mince pie เป็น signature ของขนมเอ่อสำหรับคริสต์มาสเป็นอาหารว่างประมาณนั้นนะคะ แกนแกนทับคุณย่านะคะทำอร่อยมากนะคะ เออเดี๋ยวชุดบัตรอีกแล้วเยอะแยะนี่ลูกสาว
Yes.
ลูกสาว ได้อะไรนี่
Oh.
อันนี้ได้อะไรเยอะแยะ
Got some two coffee cans, these two.
อือหือ
We've got some Jammy Dodgers, the flavor of Cherry Burst.
Yeah. อือหือ
We've got three of these wafers.
อือหือ
Wafers.
ขนมของใครคะ
Ours!
<laughs>
We've got some sticky toffee pudding.
มีมีอะไรที่ healthy บ้างลูก
<laughs>
<laughs> รู้จักไหมอะไร
Hmm,
รู้จักไหม coriander
Coriander, I knew that.
ภาษาไทยเรียกว่า
Coriander.
ไม่ ภาษาไทยเรียกว่าผักชี
ผักชีหนูรู้แล้ว
ผักชีโรยหน้า คำสุภาษิตไทยผักชีโรยหน้านะไง
กับ Ed Amen
เอ็ดนัม
Edem
ใช่ไหมเอเอเอนาอีเดมิ <laughs> ไอถั่วแหละค่ะ พอยัง
Okay.
พอยัง
What? Yeah, I can't read anymore.
อาจจะไปช็อปที่ไหนอีก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงโซนของที่ทำเบเกอรี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายที่ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่ มี
Got sprinkles.
มีแป้งที่ผสมไว้เรียบร้อย แล้วก็มีของที่แบบตกแต่งน่ารักตะมูตะมีมีสีต่างๆนะจ๊ะ
These. Oh, these.
นี่โอ้โห
Hmm.
หญิง อะไรคะทำอะไร
Picking up.
อะไรของคุณคะอันนี้น่ารักมาก จิ๋วมาก น่ารักมากเลย เอาละค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เป็นเบเกอรี่ของห้างเซนเบอรี่กันว่าเขาจะทำน่ากินขนาดไหน และเราก็อยู่ตรงตู้เค้กเบเก อรี
That's the one that Daddy had.
่ ฮะ
Mommy.
Yes อันนี้นะคะเค้ก โอ้ น่ากินมากจะบอกว่าเค้กอันนี้ อร่อยมาก
This one's the one
very tasty
that this one's the one that Daddy had.
แล้วก็ ไม่หวาน มาก for his birthday yeah อุ้ยสตรอเบอรี่
No, we should keep our eye on this one because
โอเค โอเค
this one.
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะ โอ้ โอ้ เอลซ่าลูกชีสเค้กโอ้อันนี้ชีสเค้กโอ้เอลซ่า
No.
เอลซ่า มีอะไรที่แบบ เอลซ่าชอบชอบบ้าง เฮ้ยมันรส
Hmm, this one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 .
มากค่ะมันรส เหรอ โอ้โหเฮ้ยแต่คุณแม่ว่าอันนี้อร่อย อร่อยมาก เอาละค่ะ เราก็จะไปจ่ายตังค์กันก่อนเลยนะคะ
We are yeah.
ได้ค่ะ เอาตะกร้าของ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ